มงคลที่สามสิบห้า จิตไม่หวั่นไหวด้วยโลกธรรม โลกธรรมแปลว่า ธรรมอันมีอยู่ประจำโลก หรือธรรมอันเป็นคติธรรมดาของโลก นักปราชญ์ท่านเปรียบไว้ว่า คลื่นมีอยู่เป็นธรรมดาของทะเลฉันใด โลกธรรมคือได้ลาภคู่กับเสื่อมลาภ ได้ยศคู่กับเสื่อมยศ สรรเสริญคู่กับนินทา สุขคู่กับทุกข์ ก็มีอยู่เป็นธรรมดาของโลกฉันนั้น โลกธรรมนี้มีอยู่สี่คู่แปดประการ จึงมักรู้จักกันในอีกชื่อว่า โลกธรรมแปด ผู้ที่รู้เท่าทันว่าโลกธรรมเป็นธรรมดาของโลก เมื่อถูกโลกธรรมกระทบ จิตย่อมหวั่นไหวแต่น้อย หรือไม่หวั่นไหวเลย หรือเท่ากับพระอรหันต์ พระอรหันต์เป็นผู้ที่ลอยพ้นจากความหวั่นไหว เพราะโลกธรรมอย่างถาวร ในสายตาของท่าน โลกธรรมทั้งสองฝ่ายชื่นชมและขมขื่น ล้วนมีราคาเท่ากัน ส่วนปุถุชนทั่วไปที่ไม่รู้เท่าทัน ยามถูกโลกธรรมกระทบ จึงต่างก็พากันกระเทือน แทนที่จะรู้ทันโลกธรรม กลับเป็นฝ่ายถูกโลกกระทำ ส่วนปัญญาชนผู้รู้เท่าทันธรรมดาของโลก ย่อมไม่โยกโย้หวั่นไหวไปตาม ไม่ฟูเพราะโลกธรรมฝ่ายบวก ไม่แฟบเพราะโลกธรรมฝ่ายลบ โลกธรรมใดๆที่ผ่านมา ก็รู้เท่า รู้ทัน ว่ามันหรือโลกธรรม ล้วนไม่เที่ยง ปรวนแปร ไม่แน่นอน เกิดขึ้นดำรงอยู่ ดับไป ไม่อะไรเป็นแก่นสารอันจีรัง